สวัสดีครับ พบกับ Kamin life style นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมบรรยากาศริมชายหาดของโรงแรมเคปพันวา จังหวัดภูเก็ตครับ สำหรับคนที่มาพักผ่อนที่โรงแรมแห่งนี้ก็จะพบกับบรรยากาศชายหาดที่เป็นส่วนตัว มีต้นมะพร้าว มีน้ำทะเลสีเขียวมรกตสวยงามครับ เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว เราไปชมบรรยากาศริมชายหาดพร้อมๆกันเลยครับ นอกจากชายหาดแล้วนะครับ ก็ยังมีบ้านพันวา ซึ่งเป็นบ้านโบราณโบราณสไตล์ชิโนโปรตุเกสตั้งอยู่บริเวณริมชายหาดเลยครับ ลากันด้วยภาพบ้านพันวาพร้อมชายหาดสีขาว น้ำทะเลสีเขียว พร้อมต้นมะพร้าว แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ